กราบสวัสดีครับอาจารย์คมครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีผู้ชมทุกท่าน
ขอเรียนถามอาจารย์คมเกี่ยวกับความคืบหน้าของ สะพานข้ามแม่น้ำที่วัดบางพึ่งครับเห็นว่างบประมาณนี้บานปลายเป็นล้านเลยใช่ไหมครับท่าน
ครับ ไม่ต่ำกว่า 5-6 ล้าน
สาเหตุครับอาจารย์
ก็คือหนึ่ง ด้วยระยะเวลายาวนานวัสดุอุปกรณ์มันขึ้นราคา อันนี้ถือเป็นเรื่องปกติธรรมดานะ
ครับ
การประเมินราคาเราอาจประเมินไว้ตั้งแต่เมื่อ 2-3 ปีที่แล้วเนี้ย
ครับ
แล้วตอนนี้ของมันขึ้นไปขนาดไหนแล้วล่ะ ข้อที่หนึ่ง ข้อที่สองมันมีการทรุดตัว ของเสาตอม่อ
ครับ
อยู่ช่วงหนึ่ง ก็ต้องแก้ไขใหม่ ทีนี้เพื่อความมาตรฐานและความปลอดภัย ก็เลยเอาช่างคณะใหม่เลย คณะเก่าไม่เอา แล้วก็ให้วิศวกรมาทำการตรวจเช็คว่าเราจะแก้ไขอย่างไร ในเมื่อมันทรุดอย่างนี้ วิศวกรเขาก็มาแนะนำให้ ตอกเข็มเสริมเพิ่มเข้าไปตลอดแนว
ครับ
ทีนี้เมื่อมีการตอกเสาเข็มเพิ่มเข้าไปหนึ่งงบประมาณบานปลายไปอีก3 ล้านเฉพาะเข็มเนี่ย
โอ้
แล้วก็เสียเวลาไปอีกอ่ะ นี่มันไม่ตก 2-3 เดือนแล้วเลยนะเฉพาะตอกเข็มเสริมอย่างเดียวเนี่ย
ครับ
ทีนี้มันก็เลยเหมือนงานไม่เดิน เหมือนงานไม่เดินอย่างนั้นจริงๆแล้วงานมันทำทุกวัน เพียงแต่ว่ามันต้องไปทำซ้ำเก่า
ช่างใหม่นะทีมใหม่นะ
ทีมใหม่ทีมใหม่
ทีมใหม่
เดี๋ยวทีนี้บางคนเขาก็อย่างชาวบ้านที่เขาไม่เข้าใจเนาะ
วัน ไม่เข้าใจ
ทำไมไม่ฟ้องร้องช่างเก่าช่างอะไรเงี้ยนะ เรียกร้องค่าเสียหายคือทำนะมันทำได้ถ้าตามกฎหมายแต่ทีนี้ เมื่อมีการฟ้องร้องมันจะต้อง ยุตินะ
หยุดเลยฮะ
ต้องยุติจนกว่าคดีความมันจะจบมันก็จะยิ่งล่าช้ากันไปใหญ่ ฉะนั้นก็ตัดปัญหาคือเราแก้ปัญหาเอาดีกว่า
ครับ
ในเมื่อมันต้องใช้เงินเพิ่มก็ไม่เป็นไรนะเราก็ทำไปเรื่อยๆก็ขอบริจาคเรื่อยๆไป แล้วทีนี้วันกฐินก็เลยถามท่านพระมหานนท์ท่านเจ้าวาดว่าเอากันเน็ตเน็ตเลย งบประมาณเราเนี่ยมันยังขาดอีกประมาณเท่าไหร่ ท่านก็บอกว่ามันน่าจะอีกประมาณ5 ล้านบาท
โอ้ ตั้ง5 ล้านนะอาจารย์
อีกประมาณ5 ล้านบาทเพราะว่าจากเดิมเนี่ยคำนวณไว้ 14-15 ล้านเนี่ยมันกลายเป็นประมาณ20 ล้าน
20 กว่าล้าน
มันขึ้นไปอีก5 ล้านนี้นะ
ห้า
พอตอนแรกเนี่ยกะว่าเหลือแค่2 ล้านจบ เอาพอมันตีเข็มเพิ่มมามันไป3 ล้านแล้วอะ <laughs> มันเกินไปแล้วอ่ะ
แต่เห็นท่านโพสต์ว่าปิดบัญชีเรียบร้อยแล้ว
ก็มีคณะศิษย์จากสิงคโปร์เขาเป็นคนใจบุญเป็นคนค่อนข้างเป็นเจ้าของกิจการใหญ่หน่อยนะ แล้วก็เขาเป็นคนชอบทำบุญมาก เราก็เลยพามาดูเลย พอพามาดูเขาก็ถามเราว่ามันขาดเหลือเท่าไหร่ นะ ขาดเหลือเท่าไหร่เราก็บอกไปตามตรงมาถามท่านเจ้าวาดแล้วว่าก็ประมาณ5 ล้านบาท เอางั้นไม่เป็นไร5 ล้านบาทเดี๋ยวเขาจัดการให้เขาปิดจ็อบให้
ไม่ลังเลเลยใช่ไหมครับตอนเขาพูดนั้นเดี๋ยวนั่นเลยเหรอ
จริงๆเขาพูดตั้งแต่ครั้งก่อนแล้ว
จำได้อ๋อคนนี้ใช่ไหมครับ
คนนี้แหละครั้งก่อนนะแต่เขายังไม่ได้มาเห็น เราไปเล่าให้เขาฟังที่สิงคโปร์เฉย
ๆครับครับ
ทีนี้เราต้องให้เขามาเห็นก่อนว่าทำจริง ไม่ได้ไปพูดโกหก จริงๆตั้งแต่ผมไปเล่าให้ฟังนะเขาก็บอกแล้วว่า เขาพูดออกมาว่าถ้าอาจารย์ ไม่รู้จะไปหาเงินทางไหนแล้ว เรื่องสะพานเนี่ยเดี๋ยวเขาจัดการให้ แล้วตอนนั้นเราก็ยังไม่รู้ยอดที่แท้จริง ว่ามันขาดเท่าไหร่แน่นะ ทีนี้เขาก็บอกว่าไม่เป็นไรเดี๋ยวเขาทยอยโอนให้ ก็ทยอยโอนมาเรื่อยๆ
อาจารย์ก็ยกเขาออกจากอกไปหนึ่งลูก เราเห็นว่าเดินมาที่โรงเรียนวัด
ที่บางกุ้งใต้ของเราในโรงเรียนบ้านบางกุ้ง
เป็นล้านอันนี้
อันนี้ถ้าราคาที่ประเมินอยู่ในแปลนมัน5 ล้านกว่าบาท
เขาพูดยังไงไหมครับนักธุรกิจคนนี้
นะ5 ล้านกว่าบาทแล้วทีนี้ก็ ถ้าทำกันจริงๆตามที่ท่านผอ.โรงเรียนท่านว่าท่านบอกไว้ว่าก็น่าจะประมาณสัก3.5 ล้าน
ก็สูงนะ
โดยประมาณนะโดยประมาณอาจจะขึ้นลงบ้าง ทีนี้เราก็เลยพาเขามาดูอีกที่หนึ่ง ตอนเช้านั้นก็แวะดูโรงเรียนบ้านยางไปแล้ว
อันหนึ่งที่
เท่ากับวันนั้นน่ะ3ที่
พาเขาไป
ก็คือ คอมพิวเตอร์3เครื่องโน้ตบุ๊ก3เครื่องเป็น6นะ ก็งบอยู่ที่ 120,000
อ๋อเพิ่มโน้ตบุ๊กมานะ
ไม่ใช่เขาขอไว้ตั้งแต่ต้นแล้ว
อ๋อ
คอม3โน้ตบุ๊ก3 ก็เป็น6เครื่อง
อ๋อครับ
ก็ประมาณ 120,000
ครับ
คืออันนั้นนะ มันไม่มีปัญหาแล้วเราก็เจ้าภาพมีแล้วแหละแล้วไอ้บ้านพักนี่ก็คือเจ้าภาพก็มีแล้วครบแล้วแหละก็ประมาณ 700,000 บาท แต่ทีนี้ มันจะต้องทำการรื้อถอนบ้านพักครูหลังเก่าออก เพราะมันต้องปลูกในที่เดิมที่มันจำกัด
ตรงนี้
ทีนี้ของหลวงมันไปรื้อถอนโดยพลการไม่ได้ ต้องทำเรื่องขออ <coughs> นุญาตรื้อถอน ทางโรงเรียนเขาก็ทำเรื่องไปแล้วแต่ใบอนุญาตยังไม่ตกมา ก็ยังไปแตะต้องไม่ได้ ก็จนกว่าใบอนุญาตหรือถอนได้จะตกมา
คุณครูก็อยู่ในสภาพแบบนี้
ก็ต้องทนอยู่ไปก่อนแต่ไม่เป็นไรแล้ว <laughs> ฝนจะหยุดแล้วแหละ
ครับอาจารย์แล้วหลังจากที่มาวัดบางพึ่งขอวกกลับมาอีกทีนึงอาจารย์ก็พาเขาไปเลี้ยงเด็กที่ยากไร้
ใช่ใช่
เขาเห็นตรงนี้เขาพูดยังไงครับอาจารย์
สี่ที่ เขาเคยมาแล้ว
อ๋อ
ครั้งก่อนเขาแวะไปที่แล้ว
อ๋อครับ
นะ คือคนต่างชาติคนมีตังที่ชอบทำบุญโดยส่วนมากเขาก็ไม่ค่อยเข้าใจเนาะส่วนมากก็จะไปวัดไปวัดไปวัด
ครับ
เราก็ยกตัวอย่างเอาแบบตรงๆเลยนะ ผมก็พูดแบบตรงๆเลย นะ คือการทำบุญในศาสนาไม่ว่าศาสนาใดก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ดี นะเราเป็นคนพุทธเราก็ทำบุญในพุทธศาสนาของเราวัดวาราม เป็นคนมุสลิมเขาก็ทำ ในสุเหร่าของเขาเป็นคนคริสต์เขาก็ทำเรื่องโบสถ์เรื่องศาสนาของเขา มันเป็นบุญเหมือนกันทั้งหมดนั่นแหละแต่มันเป็นบุญที่ไม่สากล มันเป็นบุญเฉพาะกิจเฉพาะที่นะ
อืมครับ
เราสร้างวัดสร้างโบสถ์เอาไว้เนี่ยคนนอกศาสนาเขาก็ไม่ได้มาใช้กับเรา มันใช้เฉพาะคนพุทธ
ครับ
สุเหร่าของมุสลิมก็ใช้เฉพาะคนมุสลิม โบสถ์คริสต์ก็เฉพาะคนคริสต์เท่านั้น มันเป็นบุญที่ไม่สากล แต่ถ้าสาธารณประโยชน์มันคือบุญสากล ถนนหรือสะพานเนี่ย คนมุสลิมก็ข้ามได้
ครับ
ใช้ได้คนคริสต์ก็ใช้ได้ คนซิกก็ใช้ได้คนฮินดูก็ใช้ได้คนพุทธก็ใช้ได้คนไม่มีศาสนาก็ใช้ได้ แม้กระทั่งสัตว์เดรัจฉาน หมูหมาเป็ดไก่วัวควายมันข้ามได้หมด ถือว่าเป็นบุญสากล
อืม
พอผมอธิบายนี่โอ้โหเขาเข้าใจเลย
ครับ
เขาเข้าใจเลย เอง
ตอนนี้ก็เรียกว่ารู้เลยแล้วรู้ไหมว่าอาจารย์ ช่วยเหลือเด็กอีก10,000เด็กยากไร้มากๆเลยตรงนี้เขารู้หรือเปล่าฮะ
อ่ะ
มีเด็กผู้หญิงอยู่คนหนึ่งที่ทางวัดแจ้งว่าเขาเดือดร้อนมากและอาจารย์ก็เมตตาช่วยเด็กไป10,000เขา
อ่ะ ไม่ใช่
มีอยู่รายหนึ่งอาจารย์จำได้ไหม
นั่นมันวัดยางโทนโน้น
เอออย่างโทนนะก็ใช่ใช่ไหมฮะว่า
ผมให้ไป15,000
เออก็ยังให้อยู่
ใช่ยังให้อยู่
ครับ
ก็คือถ้าขัดสนเดือดร้อนอะไรก็แจ้งมาทางหลวงพ่อหลวงพ่อก็จะบอก
ครับ ครับ
แต่ที่ไปเด็กที่เด็กกำพร้าเมื่อวานนี้ได้110,000 กว่าบาท
ครับ
นะ
ก็เป็นเงินที่ ลูกสาวลูกศิษย์ก็เมตตามา
ใช่ก็นั่นแหละไปในกลุ่มนั่นแหละร่วมกันแล้วก็ทางของเราบ้างรวมกัน
ช่วยกัน อืมครับ ครับ
นะมันจะได้เป็นกองทุนสำหรับการศึกษาหรือเวลาเขาเจ็บป่วยหรืออะไรนี้
ครับ
เพราะว่า เด็กๆอย่างน้อยคือค่าใช้จ่ายอะค่าใช้จ่ายในสำนักสงฆ์นะ อันดับแรกค่ารถที่ต้องไปรับไปส่งทุกวันนะ
อ๋อเมื่อกี้ที่คุณสุทินพูดถึงค่าน้ำมันใช่ไหมฮะ
ค่าน้ำมัน
ก็คือตรงนี้นะฮะ
ใช่รถรับส่ง
อ๋อ
ข้อที่หนึ่งข้อที่สองเนี่ยน้ำมันปั่นไฟไง เพราะยังไม่มีไฟฟ้า
อ๋อ โซลาร์เซลล์ก็ยังใช้ไม่ได้หน้านี้
โซลาร์เซลล์นะมันก็ใช้ได้แต่มันเป็นภายนอกอ่ะ
อ๋อ
มันเป็นภายนอกถ้าภายในอาคารเนี่ย มันจะต้องใช้ไฟปั่นจะปั่นตั้งแต่ประมาณ6
ครับ
โมงเศษๆพอมืดเนี่ย ไปถึง 3 ทุ่ม
อ๋อ ครับ
พอ3 ทุ่มก็จะดับเครื่อง แต่โดยรอบเนี่ยมันก็จะมีไฟโซลาร์เซลล์ส่องสว่างอยู่
ก็ถือ
อันนี้เราก็คือรายจ่ายทุกเดือนหนึ่งก็คือค่ารถ
อืม ครับ
ไปรับไปส่งนักเรียน
ครับ
สองก็คือค่าน้ำมันที่จะต้องใช้เครื่องปั่นไฟ
ครับ
หรือบางช่วงเนี่ย ผู้ที่ไปเลี้ยงอาหารมันไม่ได้มีตลอดนะ
ห้า
หรือบางทีบางคณะเขาไปก็จริงอ่ะ แต่เขาเอาไปเท่าที่เขามีนะ เด็กมันไม่พอกินนะ
อ๋อ จริงฮะ
บางทีเขาก็ไม่ได้รู้ยอดว่ามีเด็กเท่าไหร่เพียงแต่ว่าเขามีไปเท่านี้ กินได้20 คนหรือ30 คนเท่านั้นเองอ่ะ
แล้วยอดปัจจุบันเท่าไหร่ครับ
ยอดปัจจุบันน่าอยู่ที่100เศษๆนิดหน่อยโดยประมาณ100ก็แล้วกัน
เลอะเยอะนะอาจารย์
แต่ช่วงนี้มันปิดเทอมพอปิดเทอมปุ๊บเนี่ยบางส่วนที่ยังมีพ่อแม่พี่น้องเขามารับกลับบ้าน พอเปิดเทอมถึงจะมา แล้วบางส่วนที่เด็กที่โตๆมันออกไปรับจ้างไปทำงาน
อ๋อ
ก็เริ่มช่วยเหลือตัวเองกันเนี่ย
ครับอาจารย์ โอ้ก็เรียกว่าเด็กพวกนี้ พูดง่ายๆดีกว่าว่าหลวงพ่อท่านก็ยังรับอยู่เมตตาอยู่นะฮะอาจารย์
ใช่ ก็บางทีเนี่ยพอพี่มาเนี่ย พอมาอยู่นะก็ไปรับน้องๆมาด้วย3 คนพี่น้อง5 คนพี่น้อง
โอ้โห
นะ แล้วโดยเฉพาะ เราก็เคยถามเด็กคุยกับเด็กเนี่ยอยู่ที่นี่ลำบากไหม เขาบอก เหมือนสวรรค์
ใช้คำนี้เลยนะครับเหมือนสวรรค์เลย
เหมือนเขามาอยู่สวรรค์ พออยู่บ้านเขาหนึ่งอดอดอยากอยากเขากินข้าวกับ พริกป่นกับเกลือ แทบจะทุกเวลา อันนี้คือการกินนะ
ฮะ
เราถือว่าอดมื้อกินมื้อก็ได้สองโรงเรียนอยู่ไกลต้องเดินเป็น
ครับอาจารย์
7-8 กิโล10 กิโล ต้องเดินเท้าไป
7-8 กิโล
อย่างน้อย 7-8 กิโล10 กิโลจึงจะถึงโรงเรียน
ห้า
ฉะนั้นทุกอย่างมันลำบากมากๆพอมาอยู่ที่เนี่ยหนึ่ง กิน3 มื้อบริบูรณ์ สองที่หลับที่นอนมีสบายสามได้ศึกษามีอนาคต นะ แล้วเด็กพวกนี้ เกิดบนผืนแผ่นดินไทยของเรานะอยู่จังหวัดตากเองนะอย่าลืม สองเขามีบัตรประชาชนไทยทุกคน
ชัดเจนนะฮะ
แล้วมันก็มีคนใจบาปไปร้องเรียน
ว่า
ว่าพวกนี้เป็นเด็กต่างด้าวให้ส่งคืนภูมิลำเนา
ก็ยังมีนะ
มี
ก็ยังมี
ไอ้พวกที่มือไม่พายแล้วเอาส้นลาน้ำ
ครับ
นะ เราก็แปลกใจว่าพวกนี้ คือเขาเอาสมองส่วนไหนมาคิด
จริงฮะอาจารย์
นะเด็กมันมีบัตรประชาชน
ฮะ
แล้วนิยามคำว่าคนไทยมันคืออะไรอะ
ฮะ
ในเมื่อเขาเกิดบนผืนแผ่นดินไทยพ่อแม่เขาก็อยู่ที่นี่
ครับ
แล้วเขาก็มีบัตรประชาชนไทย นะ แล้วเวลาเขาตายเขาก็ต้องตายบนผืนแผ่นดินนี้แล้วเขาเป็นต่างด้าวตรงไหนอะ
ครับ ชัดเจนนะฮะ
ใช่
อันนี้ขอเป็นประเด็น ด้วยความเคารพขอแทรกนิดนึง ในขณะที่ท่านอาจารย์เนี่ยหลายคนบอกว่าเป็นนักบุญแห่งสยามประเทศ มีปากไม่ค่อยดี อาจารย์เป็นจอมลวงโลก
อ๋อ
ใครครับ
โอ้ไม่รู้หรอกพวกนี้ส่วนมากพวกอวตาร
โอ้
พวกอวตาร
ก็
พวกนี้ถ้าในสายตาผมนะ
ครับ
เศษฝุ่นใต้เท้า จริงๆผมคิดอย่างนี้จริงๆ
ภาษาของผมก็คือใต้ตีน
เศษฝุ่นใต้เท้า
อาจารย์รู้ไหมมีอาจารย์คนหนึ่งตั้งตัวเองเป็นพ่อครูเลยนะ อยู่สมุทรปราการ มันก็บอกว่าเนี่ยคุณชาติ ผมเนี่ยเก่งกว่าอาจารย์ทุกคนเลยในโรงแม่นาค
อ๋อ
ทุกวันอาทิตย์นะผมจะจัดโรงครัวโรงทานให้กับคนยากไร้บริเวณนี้ ผมก็ลงแม่นาคลงเฟซให้ มีคนไป เสียง feedback ด่าผมมา ไม่มีแดกเลย คุณเอาอะไรมาลงใช้คำนี้เลยนะ คือเขาลำบากเขาเชื่อน่ะเชื่อแม่นาคอ่ะ นี่คือการสร้างภาพนะอาจารย์
ผมเป็นคนไม่สร้างภาพ
ฮะ
แต่ผมเป็นคนสร้างผลงาน
ครับ
นะผมสร้างภาพไม่เป็นหรอก ผมสร้างผลงานตลอด
มันเห็นอยู่นะอาจารย์นะว่าบางทีเนี่ยอาจารย์ไม่มีเงินติดตัวเลยนะอาจารย์ก็ยังเมตตาคนพวกนี้
ก่อนผมไปสิงคโปร์น่ะเงินในบัญชีผมเหลือ900 กับ 8 บาท
ไม่รู้จะพูดยังไง
<laughs>
เนี่ยอาจารย์ ก็ยังมีความเมตตาช่วยคนยากไร้ นะครับ ไม่รู้จะพูดยังไง
แต่ว่าผมเป็นคนที่ไม่กลัวชีวิตผมผ่านเหตุการณ์แบบเนี้ยมาตลอด เมื่อใดที่มันไม่มีจริงๆเนี่ยจุดธูปบอกพ่อแก่ท่าน
ท่านก็ช่วย
เดี๋ยวมันจะมีเข้ามาตลอด
ครับอาจารย์
มันจะเป็นอย่างนี้ตลอดผมถึงได้เชื่อมั่นเรื่องพวกนี้
ครับ
นะ ใครจะว่าผมงมงายแล้วผมไม่สนใจหรอกกูประสบเอง
ครับ
นะ แล้วมึงว่ามึงงมกูงมงายนะมึงทำได้อย่างกูไหม มึงมีผลงานเท่ากูไหม
ครับ เอาละครับท่านอาจารย์ก็ถือว่าเป็น หลายคนที่สนใจนะฮะว่าคราวต่อไปกฐินท่านทอดที่วัดไหนครับ
วันที่1 พฤศจิกายนเดือนหน้านี้ที่วัดมิตรศรัทธาธรรมตำบลเทพนครอำเภอเมืองจังหวัดกำแพงเพชร ซึ่งพระเดชพระคุณหลวงพ่อทรงกิจเนี่ยรู้จักกันมาก็ตั้งแต่ปี51มั้ง นะ ท่านเป็นพระที่ดีมาก เป็นพระที่เคร่งครัดในธรรมวินัย เป็นพระปฏิบัติที่ ไม่อวดตัว ท่านปฏิบัติลับๆแต่ถ้าไปอย่างนี้ท่านเข้าได้กับทุกกลุ่มยังไงก็ได้ แต่โดยส่วนตัวแล้วท่านเคร่งครัดมาก นะ คือพระแบบนี้หายาก
ครับ
ผมเจอแต่ไอ้เคร่งหน้าโยม
ลับหลังไม่ใช่
เคร่งหน้าโยมนี่เยอะเจอมาเยอะมากในชีวิตของเราเราบวชมาเราปฏิบัติมาเราธุดงค์ทุดอนมาอะไรมาทำไมเราจะไม่รู้ล่ะ เรารู้ ผู้ปฏิบัติจริงน่ะย่อมปิดบังไม่อวดใครทั้งสิ้น
เรียนถามนิดนึงครับอาจารย์อันนี้ คือ เรียกว่าระดับสูงเลยนะผมไปคุยกับท่านบอกว่า วันที่5หรือวันที่7เดือนหน้าเนี่ยเป็นวันลอยกระทงนะครับวันพระใหญ่แล้วก็เป็นวันพระอุปคุตซึ่งว่าพูดถึงพระอุปคุตเนี่ย อาจารย์คมนี่เป็นคนที่เผยแพร่เป็นคนแรก
ใช่วันเพ็ญพุธ
ปรากฏว่า พระระดับผู้ใหญ่ผมใช้คำนี้นะฮะ ท่านไม่กล้าจัด ท่านบอกว่าอะไร เดี๋ยวเบื้องบนเล่นงาน เกิดอะไรขึ้นครับอาจารย์ฮะ
อันนี้ผมก็ไม่ทราบเนาะเพราะว่า ช่วงนี้กฎกติกาสงฆ์หรือว่ากฎกติกาอะไรต่างๆมันออกมาเยอะนะ และโดยเฉพาะอะไรที่นะ มัน สงฆ์ไม่ควรทำว่างั้นเถอะนะ สงฆ์ไม่ควรทำเนี่ย
อย่าไปทำ
ก็อย่าไปทำนะ คืออะไรที่มันไม่ชอบมาพากลอย่าไปทำ
อย่าไปทำดีกว่าช่วงนี้ นะฮะ
แล้วในประวัติเนี้ยจริงๆแล้วอ่ะ มันก็เป็นประวัติของพม่าแล้วก็แพร่เข้าสู่ล้านนา
ครับ
ภาคกลางเราไม่รู้จัก จริงๆแล้วนะ ตำนานพระอุปคุตอะไรพวกเนี้ยวันเพ็ญพุธเลยเนี่ย คนภาคกลางไม่รู้หรอกเพิ่งมารู้ตอนที่ผมเริ่มจัดนั่นแหละ
เชียงใหม่ก็มีวัดดังมากเพราะวัด
อันนั้นเป็นประเพณีเขาทำมาตลอดยาวนานมากแล้วนะ เรื่องของการตักบาตรพระอุปคุตของเขาเนี่ยนะ ขนาดเขามีวัดอุปคุตเลยนะ
ใช่
วัดอุปคุต
สวยครับสวยมากเลยล่ะ
แล้วในพม่าเนี่ยอันดับหนึ่งเลย ในแต่ละปีจะต้องมีงานนมัสการพระอุปคุต15 วันหรือเดือนอย่างเงี้ย
โอ้ให้ท่านเต็มๆเลย
ใช่ ก็ที่ทะเลสาบของเขานะที่ทะเลสาบของเขานะจะมีวัดอุปคุตอยู่ที่นั่นเลยวัดพระอุปคุต แล้วพอถึงเทศกาลเนี่ยเขาจะอาราธนาพระอุปคุต <clears throat> ประทับเรือแล้วทำการแห่รอบทะเลสาบใช้เวลา15 วัน ให้ผู้ที่อยู่ชายทะเลสาบได้สักการะบูชากัน
มันก็แปลกนะอาจารย์คนที่กราบไหว้บูชาท่านด้วยความเคารพเนี่ยมีสิ่งดีๆเข้ามาจริงๆนะ
ก็คือคุณนับถืออะไรคุณนับถือให้จริงไม่ว่าอะไรทั้งสิ้นนับถือให้มันจริงคือ ให้ใจต่อสิ่งนั้น
ครับ
แล้วเราจะได้รับผลตอบรับนะอย่าไปศรัทธาหัวเต่า ผุบผุบโผล่ ไหววันสองวัน7 วัน 3 วันอะไรเงี้ย จะให้ได้ผล
ครับ
พอไม่ได้ผลแล้วไม่เอาแล้ว
อันนี้คนไทยจริงๆครับอาจารย์
ใช่นะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ไม่ใช่ขี้ข้าพวกมึง
ครับ
สิ่งศักดิ์สิทธิ์คือสิ่งสักการะสิ่งยึดเหนี่ยวทางใจ
ฮะ
เมื่อเราให้ใจต่อท่านปฏิบัติต่อท่านจนท่านแน่ใจว่า มีความศรัทธาในท่านจริงอ่ะเดี๋ยวท่านก็ช่วย
ครับ
นะอย่าไปใจร้อน
บางคนนี้ทีเดียวไม่ได้เลิกนะอาจารย์
นะ เลิก
ไม่เอาไม่ไหว้แล้ว
ถ้าแบบนี้อย่าว่าแต่สิ่งศักดิ์สิทธิ์เลยกูเองกูก็ไม่ช่วยมึงละคนพันนี้
คนอย่างนี้นะอาจารย์นะ
ช่วยแล้วมีประโยชน์อะไรอ่ะ
ใช่
เขาช่วยคนดีนะสิ่งศักดิ์สิทธิ์อ่ะ
ครับอาจารย์
อย่าลืมนะ เรามีแค่หูเนื้อตาเนื้อแต่สิ่งศักดิ์สิทธิ์เขามีหูทิพย์ตาทิพย์ เขารู้ถึงจิตใจของแต่ละคน
ครับ
นะอย่างผมเนี่ยจะอธิษฐานอะไรเนี่ย นะ ผมจะอธิษฐานเรื่องอะไรก็ตามผมจะอ้างเลยว่าให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายเทพพยดาทั้งหลายครูบาอาจารย์ทั้งหลายเพ่งดูที่จิตใจของข้าพเจ้า และการประพฤติปฏิบัติของข้าพเจ้า ข้าพเจ้าเป็นคนดีสมควรช่วยเหลือหรือไม่ ถ้าหากว่าข้าพเจ้ามีจิตใจดีเป็นคนดีที่ท่าน <coughs> จะช่วยเหลือได้ขอให้ท่านอนุเคราะห์ แต่ถ้าท่านพิจารณาแล้วข้าพเจ้าไม่ใช่คนดีท่านอย่าช่วยแล้วขอให้ท่านลงโทษด้วย
โอ้โห อาจารย์เล่นอย่างนี้เลยนะ
แล้วทุกอย่างที่อธิษฐานจบหมด
วัตถุมงคลพระอุปคุตนี่ท่านอาจารย์ทำอยู่นะฮะ
ก็มี
มีอยู่นะฮะทำครั้งแรกเมื่อไหร่ครับพศอะไร
ปี53
53นะฮะ ลักษณะเป็น
2553
ประเภทเป็นพระ ดินหรือว่า
มีแค่ตั้งบูชา9 นิ้ว 5 นิ้ว แล้วก็มีรูปหล่อเล็กๆ
ครับ
เป็นองค์พระอุปคุตจกบาทก็เป็นพระบัวเข็ม
ครับ
เป็นเนื้อโลหะเนื้อสำริด เนื้อทองเหลือง แล้วก็จะมีเป็นพระผงด้วยมั้งถ้าจำไม่ผิดนะ
ครับ
พระผงก็น่าจะมี
ข้างในสำนักมีนะฮะมีอยู่นะฮะผมอยากให้บูชากันนะครับไม่ใช่ว่าเอามางมงายมาขายแต่ว่ากับตัวผมเองเนี่ยได้จริง
ถ้าตามประวัติและตำนานนะ
ๆฮะ
ตำนานประวัติของพระอุปคุตเถระเนี่ย ท่านเป็นพระอรหันต์ที่มีคุณูปการแก่พุทธศาสนาอย่างยิ่งยวด ยิ่งกว่าพระอรหันต์ในยุคพุทธกาลซะอีกนะ
โอ้โหอย่างนั้นเลยนะ
ฮะ แล้วบุญบารมีทั้งหลายเนี่ยนะ ไปรวมอยู่ที่องค์ท่านทั้งหมดเลย
ครับ
นะสติปัญญา เป็นเลิศ ดังพระสารีบุตร มีอิทธิฤทธิ์มากมายเหมือนดังพระโมคคัลลานะ เป็นรัตตัญญูดังพระโกณฑัญญะ นะเป็นผู้มีเอกลาภมากดังพระศิวลี เท่ากับท่านรวบรวมเอาบารมีของพุทธสาวกในครั้งพุทธกาลมาไว้ที่ตัวท่าน
โอ้โห
เพราะท่านเกิดหลังพุทธกาล200 ปีนะ พุทธเจ้านิพพานแล้ว200 ปีนะพระอุปคุตจึงได้กำเนิดขึ้นนะ
ท่านจึงเกิดขึ้นมา ก็เรียกว่าพญามารนี่กลัวเลยใช่ไหมฮะเสร็จเลยนะฮะ
แล้วพุทธสาวกทั้งหมดไม่มีใครจะกำราบมารได้เลยนะ
ครับ
นอกจากองค์สัมมาสัมพุทธะแต่พระอุปคุตกำราบได้นะ
ครับ ครับ
เอาสิ
ถือว่าอยากให้บูชากันเดี๋ยวผมมีรูปให้ดูนะฮะเดี๋ยว
จริงๆแล้วท่านจะมีตัวตนหรือเปล่าอะไรเราไม่รู้นะ แต่ตำนานว่าอย่างนั้น
แม้จะเป็นสมมติอรหันต์แต่เราเป็นมงคลชีวิต
ถือว่าเป็นอรหันต์ทิพย์
อรหันต์ใช้คำว่า
อรหันต์ทิพย์ที่ทรงสังขารทิพย์ดำรงอยู่จนถึงปัจจุบันนะตามความเชื่อนะ
ครับครับ
แต่มีจริงไม่จริงไม่รับรองนะ กี่พันปีแล้วล่ะ นะอย่างน้อย 2,400 กว่าปีแล้วนะ
คือบางทีขอเรียนถามขออนุญาตนิดนึงคนเรามันชอบไปค้นหาว่ามีจริงเหรอจะกราบไหว้มีจริงเหรอไปเพื่ออะไรผมไม่เข้าใจจริง
ก็
จะไปรู้เพื่ออะไร
ว่าคนขี้สงสัยก็เรื่องเป็นปกติของเขาละ คือเขาขี้สงสัย
ครับ
แม้กระทั่งพุทธเจ้าเนี่ยบางคนก็ไม่เชื่อว่ามีจริง
ครับ
นะ อันนี้เราก็ไม่ว่ากันเนาะ เพราะว่าเรื่องของความศรัทธาความเชื่อถือเนี่ยมันเป็นสิทธิส่วนบุคคล
ครับ
ใครจะเชื่อหรือไม่เชื่อ ทุกเรื่องทุกอย่างทุกตำนานทุกศาสนาทุกลัทธิ
ครับ
มันมีเรื่องจริงอยู่แต่ว่ามันก็มีการแต่งเติมเสริมต่อมันถือเป็นเรื่องปกติ
ครับ
นะไม่มีตำนานใดไม่มีเรื่องราวใดที่ไม่มีการแต่งเติมเสริมต่อ
ครับ
แต่ละยุคแต่ละสมัยเนาะ ถือว่าเป็นเรื่องธรรมดา
มันก็แปลกอยู่อย่างหนึ่งแม้แต่เครื่องรางของขลังผมก็คือลูกอมติดวิญญาณเนี่ยขอเล่าให้เพื่อนๆฟังอีกทีทำไมอาจารย์คมอธิษฐานแล้วมาตลอดแปลกจริงๆนะฮะ เดี๋ยวมีรูปให้ดูนะฮะแล้วขออนุญาตใช้แอนิเมชันนะฮะในการทำก็ยอมรับว่าหลวงพ่อแน่นเนี่ยท่านเป็นสุดยอดจริงๆเรื่องวิญญาณนะครับ
เนี่ยการเซ่นไหว้ครั้งสุดท้ายนี่ยังไม่ได้โพสต์นะเนี่ย
ฮะ
ผมกลับจากสิงคโปร์มาพอเช้าขึ้นผมก็เซ่นไหว้เลย
ก็ได้สิ่งที่ท่านต้องการ
เขาก่อนไปแล้วก็เนี่ยหนึ่งบอกพ่อแก่ เพราะว่าโอ้โหภาระมันหนักอึ้งนะ
ฮะ
กฐิน3วัดเนี่ย
โอ้โห
นะ
ไม่รู้กี่แสน
เป็นเจ้าภาพกฐิน3วัดเนี่ยเราจะต้องหาให้ได้
ฮะ
2เรื่องสะพาน นะ3เรื่องโดมโรงเรียนเรื่องอะไรอย่างเงี้ย เราก็ต้องขอความอนุเคราะห์จากครูบาอาจารย์องค์พ่อแก่บรมครู บอกเจ้าที่ บอกพี่นวลให้ช่วยให้สำเร็จทุกอย่างแล้วมันสำเร็จทุกอย่างจริง
ทุกอย่าง
กลับมาแล้วก็ เลี้ยงเลยเส้นเลย
ตอนท่านไปสิงคโปร์เนี่ยมันจะมีเขาเรียกว่าอะไรนะไอ้คัตเอาไอ้ป้ายอะไรเนี่ย ติดขึ้นมานะฮะผมก็ให้ไอ้ Google Translate เป็นแปลนะฮะปรากฏว่าคนที่สิงคโปร์เนี่ย รับลูกศิษย์ วันหนึ่ง7 คนนะที่เขาพูดไว้นะฮะ7 คนแล้วก็ยกย่องท่านอาจารย์คมเนี่ยถือว่าเป็นอาจารย์ฆราวาสที่มีชื่อเสียงของในประเทศไทย มันมีพระราหูมาเกี่ยวข้องด้วยเพราะอะไรครับท่าน
ก็เราทำเครื่องรางพระราหูมาก ที่สุดแล้วก็ทำก่อนในบรรดา ไม่ใช่เกจิยุคเก่านะ
ครับ
ในบรรดาสำนักต่างๆสำนักต่างๆนะแล้วก็วัดต่างๆนอกจากวัดศีรษะทองซึ่งอันนั้นเป็นต้นตำรับ นะ วัดศีรษะทองกับวัดกลางบางพระ นะ ถ้าเป็นฆราวาสเนี่ยผมเนี่ยเป็นผู้ทำขึ้นปี 2532 ผมเริ่มแกะเหรียญราหู
คนแรกฮะ
เริ่มออกแจกเนี่ยนะ แล้วก็เราก็ออกราหูมาตลอด จนเขาจะใช้ว่าราหูต้าซื่อ
ใช่คำนี้
ราหูต้าซื่อ
ใช่ แล้วอีกอย่างหนึ่งเขาจะพูดมีอยู่คำหนึ่งก็คือว่าอย่างอาจารย์เนี่ยเป็นคนที่มีวิชาแล้วเขาเรียกคำว่าเป็นสุดยอดของคำอาจารย์นะอาจารย์ที่เหนืออาจารย์เขาเรียกอะไร หมายความว่าอาจารย์ระดับทั่วไปใช่ไหมฮะแต่คนสิงคโปร์เนี่ยเขายกย่องว่าเป็นเหมือนกับว่าอาจารย์ของอาจารย์อีกทีหนึ่ง
ต้าซี่ฟู
อ๋อคำนี้ใช่ไหมฮะ
ถ้าคำว่าอาจารย์คือซี่ฟูหรือซื่อฟู
ฮะฮะ
นะถ้าต้านี่คือยิ่งใหญ่
ครับ
เห็นไหม เหมือนต้าฮั่นเนี่ย
ครับ
ต้าเชง
แต่สิ่งหนึ่งที่ขาดไม่ได้คืออาจารย์จะโพสต์อาหารการกิน เป็นไงฮะอาจารย์ไปคราวนี้ก็คงทิ้งร้านเดิมๆไม่ได้ กลับไป
มันก็โหสิงคโปร์มันนิดเดียวอะมันก็วนกันอยู่นั่นแหละ ร้านมีชื่อเสียงมันก็ไม่กี่ร้านไง
ครับ
เห็นไหม แล้วก็วนไปที่เดิมของเรานั่นแหละ30 ปีแล้ว
เดินถามอาจารย์นิดหนึ่งอย่างผมเนี่ยเป็นคนชอบกินเปรี้ยวเค็มเผ็ดอะไรคนสิงคโปร์เขากินแบบนี้ไหมเปรี้ยวเค็มเผ็ดเติมพริกเติมน้ำปลามีไหม
ไม่มีไม่มี
จืดๆเลยอาจารย์ที่กินนะ
มันก็ไม่จืดนะ ไม่ถือว่าจืด
ฮะ
ก็มันเรียกว่ามันเผ็ดพอดีของเขาก็แล้วกันเขาจะไม่กินเผ็ดมากเหมือนอย่างเรา ถามว่าเขากินพริกไหมกินแต่พริกเขามันจะไม่เผ็ดเหมือนเรามันจะไม่เผ็ดจี๊ดเงี้ยนะ
แต่ก็เรียกพริก
ก็คือพริกนี่แหละพริกแดงๆนี่แหละแต่ความเผ็ดมันน้อย
ครับ
สามารถกินแก้มกับข้าวได้
แล้วอาจารย์ก็ยังโพสต์อีกทีหนึ่งก็คือว่าเป็นนักธุรกิจที่มีชื่อเสียงเรื่องเกี่ยวกับเครื่องรางของขลังสิ่งศักดิ์สิทธิ์เขาก็ยังกราบไหว้อยู่
ยิ่งนักธุรกิจใหญ่ ห้องพระเขาแต่ละที่ ยิ่งกว่าบ้านเรา
รู้เลยเหรออาจารย์
แล้วเขาจัดเนี่ยเขาจัดอย่างหรู แล้วเขานับถือจริงเขามีการสักการะบูชาทุกวัน
ทุกวันนะ
ทุกวัน คนไทยเราเนี่ยมีหิ้งพระจริง แต่ไม่ค่อยจุดธูปไม่ค่อยไหว้ไม่ค่อยอะไรทั้งสิ้นอ่ะแก้วน้ำก็แห้ง หินปูนนี่เกาะให้เคลอะ
ครับ
แต่เขานี่น้ำเขาเปลี่ยนทุกวันเช้ามาเขาต้องเปลี่ยนน้ำพระ จุดธูปไหว้เปลี่ยนน้ำพระจุดธูปไหว้
นี่คือนับถือแบบนักธุรกิจระดับพันล้านนะฮะโอ้ครับอาจารย์ ก็โอเคนะฮะเดี๋ยวขอเบรกนิดนึงเพราะว่ามีลูกศิษย์ของท่านอาจารย์คมมาทำพิธีลงหน้าทองซึ่งวันนี้เป็นวันจันทร์
ครับ
ลงได้นะอาจารย์นะ
ได้จันทร์พุธพฤหัสศุกร์
จำไว้เลยนะครับจันทร์พุธพฤหัสศุกร์
ใช่ลง4 วัน
ยกเว้นก็คือวันอังคาร
อังคารเสาร์อาทิตย์
เสาร์อาทิตย์นะไม่มา
มันเป็นวันแข็งวันแรง
ไม่ต้องมานะครับ
อันนี้เขาจะไม่ทำทางมหาเสน่ห์มหานิยมเขาจะทำทางอำนาจคงกระพันอย่างนั้น
ลงหน้านี่จุดสำคัญคือที่หน้าเป็นสิ่งสำคัญ
หน้าผากหน้าผาก
หน้าผากนะฮะ
เขาลงหน้าผากกันทั้งนั้นตั้งแต่โบราณโบราณกันมาเลยนะ
ครับ
เพราะว่าคนเราเนี่ย อันดับแรกที่มองคือเขามองอะไร
หน้า
ไม่มีใครไปมองก้นก่อนหรอก เขามองหน้ากันทั้งนั้นแหละใช่ไหมล่ะ
ใช่มองหน้าก่อน ก็
มองหน้าก่อน
ครับ ก็เดี๋ยวให้ท่านอาจารย์คมรับลูกศิษย์ก่อน เดี๋ยวมีคลิปที่
ว่าอาจารย์อยู่แถวไหน
ถามนิดนึงครับ
อยู่ที่สำนักนี่แหละ
อาจารย์ขอแคบหน่อย
อาสมบารมีพ่อแก่ ตำบลอู่ทอง อำเภออู่ทอง จังหวัดสุพรรณบุรี อยู่กับใกล้ๆกับพระปุษยคีรี พระใหญ่ที่แกะสลักที่หน้าผา ถ้าเคยใครมาเที่ยวหรือมาไหว้พระใหญ่เนี่ยนะ จะต้องผ่านสำนัก จะต้องถึงสำนักก่อนแล้วถึงจะไปถึงพระใหญ่ได้
ใช่ โอเคนะครับ เดี๋ยวขอแค่นี้เพราะลูกศิษย์เนี่ยเขามาไกลนะฮะด้วยความศรัทธาท่านอาจารย์คม เดี๋ยวคลิป2จัดให้คนที่อยากจะได้พระปิรันอยากจะรู้ โอเคครับ ขอบพระคุณครับท่านอาจารย์ครับ
ครับ สวัสดีทุกท่านขอบคุณทุกท่าน
โอเคครับสุทินไปทำลูกศิษย์ก่อน
มาลงนะ
เออลงนะเมื่อกี้เขาโทรมา